สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อเล็กซ์พาเที่ยวนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอเล็กซ์พาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วใช่ไหมว่า เอ๊ะ อเล็กอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกเนี่ย อยู่เมืองไทยนะคะ ด้านหลังของอเล็กเนี่ยจะเป็นโบสถ์คริสเตียนนิกายโรมันคาทอลิกนะคะอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะมีการร้องสรรเสริญพระเยซูคริสต์นะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของอเล็กซ์เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนกุหลาบวิทยานะคะ ซึ่งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กนักเรียนก็จะมาน้อยหน่อย อเล็กซ์ขอแนะนำให้มาถ่ายรูป มุมสวยๆเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์จะดีกว่า เอ๊ะ ตรงนี้อยู่ที่ไหน ตรงนี้อยู่ที่ แขวงตลาดน้อยนะคะ ตำบลตลาดน้อยอยู่เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพนี่เอง ซึ่งโรงเรียนนี้กับโบสถ์นี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทำไมต้องมาถ่ายโบสถ์นี้ โบสถ์นี้สวยงามมาก ซึ่งหากท่านผู้ชมได้มาเองแล้วเนี่ย ขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ไปถ่ายรูปด้านใน มันอยู่เมืองนอกเลย และโบสถ์แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นที่ ไหนเอ่ย ที่จัดงานแต่งงานของคุณวิลลี่แมคอินทอชและคุณเยนหลีนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าอยากจะมาตรงนี้ได้เนี่ยนั่งรถเมล์มานั่งเรือมาก็ได้นะ ขอแนะนำให้มาวันเสาร์กับวันอาทิตย์ดีกว่า เพราะคนจะน้อยหน่อย ท่านผู้ชมจะได้หาวิวสวยๆได้ แล้ววันนี้อเล็กซ์จะพาท่านผู้ชมเที่ยวตลาดน้อยตรงไหนบ้าง ตามมาเลยนะคะ อากาศดีจังเลยอ่ะ บรรยากาศดี ดี ลมเย็นมากเลย คุณผู้ชมขาตอนนี้อเล็กซ์เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ อเล็กซ์อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันคือตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ก็คือท่าน้ำของกรมเจ้าท่านั่นเองนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินเข้ามาขึ้นเรือได้ตลอด การที่เราจะมาที่ตลาดน้อยแห่งนี้เนี่ย คุณผู้ชมสามารถมาได้3ช่องทาง ช่องทางที่1มาโดยรถ MRT รถไฟใต้ดินนะคะ ลงที่หัวลำโพง แล้วก็เดินทางเส้นถนนมหาพฤฒารามประมาณ 10 นาที หรืออาจจะนั่งรถเมล์มาอีก1ป้าย สายอะไรก็ได้ค่ะ แค่1ป้ายรถเมล์เท่านั้น แล้วก็เดินข้ามถนนก็จะมาถึงตลาดน้อยที่นี่ แล้วก็ทางเลือกที่2 คุณผู้ชมสามารถนั่งเรือนะคะ จากที่ไหนก็ได้ ทางซ้ายหรือทางขวา แต่ให้มาลงตรงนี้ที่กรมเจ้าท่า กรมเจ้าท่าเนี่ยมันจะมีเรือธงสีส้มเท่านั้นที่จะจอด ถ้าสีอื่นเนี่ยจะไปจอดตรงท่าน้ำศรีพระยานะคะ ท่าน้ำศรีพระยา ทางเลือกที่3 คุณผู้ชมอาจจะนั่งรถเมล์มาก็ได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะหาที่จอดรถลำบากมากเลยนะคะ การที่จะมาที่นี่นั่งรถเมล์เนี่ย ท่าหนึ่งเราจะไปลงที่ท่าน้ำศรีพระยา รถปอ36 ลงจอดถึงที่เลยนะคะ สาย 93 ถึงที่เลยนะคะ อันนั้นง่ายสุด เพราะว่ามันจะผ่านในเมือง อีกอันนึงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากนั่งรถเมล์ลงให้ใกล้ที่สุดก็คือรถเมล์สาย 1 กับสาย 75 ก็จะมาจอดตรงป้ายรถเมล์ของตลาดน้อย แล้วก็เดินเข้ามานิดหนึ่งก็จะถึงแล้วอะค่ะ นะคะ อันนี้คือ 3 ทางเลือก แล้วส่วนด้านหลังของอเล็กซ์เนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นฝั่งธนบุรีนะคะ พอจาก คุณผู้ชมมองไปจากมือทางขวาของอเล็กตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นคอนโดจะมีเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยารอบข้างและจะเห็นคอนโดและจะเห็นโรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันด้านหลังโรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันเนี่ยก็จะเป็น ไอคอนสยามซึ่งจะมีตึก2ตึกซึ่งตอนนี้เป็นตึกที่สูงในประเทศไทยแล้วนะคะมีแยกเป็น2ตึกตึกที่1ก็คือ Magnolia Mac Residence อีกตึกหนึ่งก็คือ Mandarin Oriental Residence นะคะส่วนด้านข้างก็จะเป็นไอคอนสยามซึ่งหากคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาไอคอนสยาม ไม่อยากขับรถมานะคะหากไม่อยากขับรถมา ก็มีอยู่2ทางเลือกนะคะทางเลือกหนึ่งคือรถไฟสายสีทองตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จส่วนทางเลือกที่2เนี่ยให้นั่งเรือมาดีกว่าคุณผู้ชมอาจจะมาลงที่ท่าน้ำศรีอยุธยานั่งรถเมล์สาย36หรือสาย93ลงมาก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เดินมาที่ท่าน้ำศรีอยุธยาตรงนี้ข้างๆ River City แล้วมันจะมีเรือฟรีรับส่งหรือจะลงที่สะพานตากสินก็จะมีเรือรับส่งมาส่งที่ไอคอนสยามนะคะ แล้วก็มองไปทางซ้ายมือทางกล้องของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเห็น River City และโรงแรม Royal Orchid Sheraton และจะเห็นต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมที่รกๆเยอะๆเนี่ยอันนี้คือต้นโพเลยนะคะเอ๊ะต้นโพทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ต้นใหญ่เป็นร้อยปีแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์สาขาแรก แห่งประเทศไทยนะคะซึ่ง พระปิยมหาราชรัชกาลที่5เนี่ยทรงเป็นผู้สร้าง นะคะซึ่งตอนนี้ธนาคารแห่งนี้เนี่ยก็ยังถูกใช้อยู่นะคะหากคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะเข้าไป เยี่ยมชมธนาคารเนี่ย ก็เยี่ยมชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการซึ่งด้านในเนี่ย นะคะการตกแต่งของเขาก็จะเป็นสไตล์โบราณสวยมากสวยมาก แล้วก็ขอแนะนำให้เข้ามาเที่ยวกันเลยนะคะส่วนด้านซ้ายมือของอเล็กซ์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าน้ำท่าน้ำด้านหน้าของกรมเจ้าท่านะคะตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างท่าใหม่และมีการตกแต่งแพใหม่หากคุณผู้ชมแบบมีโอกาสขอแนะนำเลยนะคะว่าให้มาเที่ยวที่กรมเจ้าท่าตรงนี้หากนั่งเรือมาก็อาจจะถ่ายรูปหามุมสวยๆกิ๊บเก๋เอาไว้ถ่ายก่อนนะคะส่วนมุมต่อไปเนี่ยที่อเล็กเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยจะเป็นที่ไหน เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีแต่ตอนนี้อเล็กจะต้อง protect ตัวเองก่อน protect อะไรก็วันนี้แดดร้อนมากเลยอยากให้คุณผู้ชมเห็นซึ่งหน้าเราเนี่ยหน้าขาวๆอย่างอเล็กเนี่ยก็ต้อง protect ก็ต้องดูแลนะคะอายุก็ไม่น้อยแล้วนะคะวันนี้จะมาแนะนำแป้ง Bioset นะคะแป้ง Bioset เนี่ยมันมี SPF 30 นี่เลย เป็นแป้งที่ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะซึ่งผู้ชายใช้แล้วหน้ามันจะไม่วอกมันจะมี3สี1 2 3ซึ่งสีที่อเล็กใช้ในวันนี้คือเบอร์3นะคะเบอร์3ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยตอนนี้เนี่ยหน้าจะมันจัดเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวพอทาไปทาไป